สมัยแรกๆที่เข้ามาอยู่ โรงเรียนแห่งนี้นะครับก็มีนักเรียนอยู่ 418 คน ตอนนั้นมีครูอยู่ 18 คน เข้ามาครั้งแรกนี่ก็รู้สึกว่าตกใจในสภาพแวดล้อมที่มันมีอยู่ อันแรกก็คือเรื่องกายภาพที่เรามองเห็นด้วยตา ไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นอาคารเรียนที่มันชำรุดทรุดโทรม ก็เลย ตกใจ อีกปัญหาหนึ่งที่โรงเรียนเจอก็คือปัญหาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนซึ่งผมคิดว่าน่าจะบกพร่อง เพราะว่าเห็นจากสภาพเด็กที่มีปัญหาพฤติกรรมเบี่ยงเบนไม่ว่าจะเป็นเด็กลักขโมยเด็กก้าวร้าวเด็กอันนี้เรียนอะไรต่างๆมันจะมีเยอะ เมื่อเราเข้าไปดูลึกๆแล้วก็จะเห็นว่าเด็กส่วนใหญ่นะครับที่เข้ามาเรียนกับเราเนี่ย คือเข้าไปเรียนในเมืองไม่ได้ พ่อแม่ยากจนขาดแคลน ขาดแคลนไปทั้งหมดทุกอย่างทั้งขาดแคลนแล้วก็ทั้งขาดโอกาสด้วย
นี่คือชุมชนเล็กๆแห่งหนึ่งในจังหวัดอุบลราชธานี ชุมชนที่มีชื่อว่าบ้านคูเมือง และที่นี่มีโรงเรียนที่เมื่อ10 ปีที่แล้วมีสภาพแวดล้อมที่ไม่น่าเรียน อีกทั้งในโรงเรียนยังมีปัญหาเกิดขึ้นมากมาย แต่ปัจจุบันโรงเรียนบ้านคูเมืองแห่งนี้ได้กลายมาเป็นโรงเรียนที่น่าเรียนน่าอยู่ เป็นเหมือนบ้านหลังที่สองของทุกคนที่นี่
กว่าจะมาทำความเข้าใจกับเพื่อนครูบาอาจารย์กว่าจะมา จัดการในระบบ สิ่งแวดล้อมบริหารจัดการอะไรต่างๆก็ใช้เวลาพอสมควร ปัญหาทั้งสองอย่างไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่อง นักเรียนกับการเรียนเราต้องแก้ปัญหาไปพร้อมๆกันวิธีการอันดับแรกก็คือ ก็ทำจากตัวเองก่อนทำเป็นตัวอย่างก่อนอันที่สองก็คือสร้างทีมงานในโรงเรียน เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะขับเคลื่อนงานในโรงเรียนไปได้โดยที่ไม่มีทีมนำเพราะฉะนั้นก็มองหาเพื่อนที่อยู่ในโรงเรียนว่ามีใครบ้างที่มีจิตอาสาที่อยากจะทำงานพวกนี้ เพราะเมื่อมองเห็นบุคลากรได้บุคลากรมาก็เริ่มมาคุยกัน มาวางแผนกันเรื่องเด็กนักเรียนเรื่องระบบดูแลเราทำอย่างนี้ดีไหมต่อไปนี้เราจะก่อนที่เราจะดุก่อนที่เราจะว่าเด็ก เราลองเข้าไปดูที่ครอบครัวเขาดีสิว่าครอบครัวเขาเป็นยังไง ลองเข้าไปดูที่ตัวเขาจริงๆว่าเขาเรียนไม่ได้วิชาอะไร แล้วเราก็จะช่วยเขาแล้วก็เรียกเขามาคุย นะครับอันนี้ก็คืออันดับแรกก็คือสร้างทีม ตอนนั้นมีครู10กว่าคน14 15คนเราก็เริ่มมาสร้างกันมาคุยกันให้บ่อยแล้วคุยกันแต่ละปัญหาแต่ละเรื่องคือเราจะคุยทุกเรื่องคุยได้ทุกเรื่อง เพื่อสร้างทีมแล้วค่อยดึงมาทีละคน2คนในเรื่องที่อยากจะแจ้งให้ทราบเรื่องแรกก็คือเรื่องจำนวนนักเรียนที่เข้าเรียนปีนี้เรามีเด็กเข้าเรียนอยู่663คน เพราะในเรื่องเดียวกันนี้ก็อยากมอบให้ทางหัวหน้าบริหารทั่วไป และก็ทีมระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนได้ช่วยคัดกรองนักเรียนที่อาจจะเกิด จากภาวะต่างๆนะครับ เพื่อเราจะได้ข้อมูลตรงนั้นมาวินิจฉัยแล้วก็ตัดสิน ทั้งเรื่องการให้ความช่วยเหลือทั้งเรื่องระบบการเรียนรู้นะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ท่านรีบดำเนินการในเรื่องนี้โดยด่วนนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งใดที่เกิดขึ้นจากกติกาการคุยกันในภาพรวมในห้องประชุม เราจะต้องถือปฏิบัติร่วมกันทุกคนจะต้องยึดมั่นในกติกาแล้วก็เดินไปด้วยกัน แล้วก็ดึงเด็กเข้ามามีส่วนร่วมในการทำงาน เรื่องงานประชาสัมพันธ์เรื่องมัคคุเทศก์ ผมอยากจะให้พี่ลองฝึกนักเรียนรุ่นใหม่ขึ้นมาเพื่อรับแขกเพราะว่าตอนนี้จะวันที่ 11 นี้ก็จะมี ครูมาจากมหาสารคามมาเยี่ยมโรงเรียนเราแล้วก็ให้พวกหนูมาหาคุณครูพรทิพย์ แล้วก็ฝึกเรื่องมัคคุเทศก์น้อยที่เราเคยทำ
คือเป้าหมายของท่านนี่จะอยู่ที่นักเรียนนะคะเป็นส่วนใหญ่ในเป้าหมายคือพยายามจะสร้างโอกาสให้เด็กในชนบทเนี่ยเขาได้รับโอกาสเท่าเทียมกับเด็กในเมืองนะคะเพราะว่าระยะทางห่างจาก ตัวเมือง ที่เขาจะไปศึกษาต่อเนี่ยโอกาสเขามันมีไม่มากนะคะแล้วก็ค่าใช้จ่ายก็สูงท่านก็เลยอยากจะให้อยากทำตรงนี้เนี่ย ให้เป็นที่ที่เขาจะแสวงหา อะไรได้หลายๆอย่างที่เขาควรจะได้เหมือนกับเด็กในเมือง
หัวใจอยู่ด้านไหนลูกมาชี้ดูสิคะ เก่งมากปรบมือเพื่อนหน่อยค่ะ
เรื่องการแก้ปัญหาเรื่องเด็กไม่อยากมาโรงเรียน เราซื้อรถมาโรงเรียนมาก็ให้ไปบริการฟรี ตอนเช้าเราไปรับ ตอนเย็นเราก็ไปส่งตามเวลา รับตามเวลาส่งตามเวลา เด็กเขาก็มีความสุขในการมา ก็ทำให้เด็กอยากมาโรงเรียน หนึ่งหน้าฝนก็หน้าฝนหน้าร้อน แดดร้อน เด็กก็ไม่มีโอกาสจะเปียกฝน เด็กเขาก็มีความสุขในการมา
สมมติว่าในห้องหนึ่งมันจะมีทั้งเด็กเก่งเด็กเรียนช้าเด็กเรียนไม่ได้ใช่ไหมครับ แต่ว่าโดยปกติคุณครูก็จะสอนเนื้อหาเดียวกันอย่างเดียวกันวิธีการเดียวกันทีนี้เมื่อเรามาดูว่าเด็กที่มันไม่มาเรียนเด็กที่มันหนีเรียนส่วนใหญ่เป็นเด็กที่เรียนในระบบห้องเรียนไม่ได้ก็คือเรียนตามเพื่อนไม่ทันเขาก็ออกมาอยู่นอกห้อง นะครับเราแก้ปัญหาก็คือว่าให้ความสำคัญ ในเนื้อหาสาระแตกต่างกัน เด็กที่เรียนตัวหนังสือเนาะตัวหนังสือไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่เก่ง แต่เขาอาจจะไม่ได้ผ่านกระบวนการรับรู้ของเขาตรงนั้นเขาอาจจะบกพร่อง แต่เขาสามารถปฏิบัติงานแทนได้เราก็ให้ปฏิบัติงานแทน ความจริงเราแบ่งนักเรียนเป็น3กลุ่ม เมื่อแบ่งนักเรียนเป็น3กลุ่มเราก็ไม่อยากว่าห้องทับ1ทับ2ทับ3ทับ1มักจะมองว่าเป็นเด็กเก่งทับ2มักจะว่าเป็นเด็กปานกลางทับ3มักจะว่าเป็นเด็กที่เรียนไม่ทันเพื่อนอะไรพวกนี้เราไม่อยากให้เกิดความรู้สึกตรงนี้เราก็ให้ห้องจิตอาสาห้องจิตเอื้อเฟื้อห้องจิตสาธารณะเราเปลี่ยนชื่ออย่างนี้เลย
How are you? Today, I have many cards for you. The first you don't know what is it, but I want you to see and try to read. Take one. Okay, now you will read it here. Here. One or two or three syllable. One, yes, excellent.
ห้องทับหนึ่งเราจะให้เรียนแล้วก็มีการเสริมให้หนักขึ้นคุณครูจะต้องไขว่คว้าหาความรู้มาให้มากขึ้น ห้องสองก็เป็นห้องเด็กกลางๆห้องนี้เราก็จะ เขาก็จะสนใจการเรียน ไม่ค่อยมากเท่าไหร่ แต่เราก็จะเสริมตามศักยภาพเขาก็เรียนตามปกติค่ะ
ซึ่งอันนี้นักเรียนก็ทราบแล้วว่า วิตามินซีนั้นจัดเป็นสารอาหารประเภทหนึ่งซึ่งเป็นสารอาหารที่ให้พลังงานหรือไม่ให้พลังงานคะ วิตามินนั้นจัดเป็นสารอาหารที่ไม่ให้พลังงานแต่ร่างกายเราต้องการหรือเปล่า ร่างกายเราต้องการนะคะต่อไปหยดสารละลายไอโอดีนนะคะลงไปหลอดละ1หยดนะคะ
สำหรับกลุ่มที่3คือกลุ่มจิตสาธารณะเนี่ย ในเราก็จะให้เรียน สามัญเหมือนกับกลุ่มอื่นนะคะแต่จะมีอยู่กลุ่มในภาคบ่าย ที่เราจะให้เขา ฝึกตามความสนใจของเขาเช่นว่าเขาชอบงานปูน งานไม้ หรืองานก่อสร้างเราก็จะให้เขาจะแบ่งกลุ่มของเขาแล้วเราก็จะมีวิทยากรภายนอก
การที่เราแบ่งเด็กเป็น3กลุ่มนะครับสิ่งที่เรามองเห็นอันดับแรกก็คือว่าเด็กไม่หนีเรียนนะครับเด็กไม่หนีเรียนเพราะว่ากลุ่มที่3เขาก็ได้รับการยอมรับเขาก็มาโรงเรียนเขาก็ทำงานได้เขาก็ได้คะแนนเหมือนกันคะแนนเป็นแค่ตัวเลขที่เราตีค่าแค่นั้นเองคือมนุษย์เราเนี่ยผมมีความเชื่ออย่างเงี้ยว่ามันมีความละเอียดอ่อนในตัวในกระบวนการเรียนรู้เพราะเราไม่สามารถที่จะตัดสินคนบนกระดาษคำตอบ ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งได้เพราะฉะนั้นการวัดมนุษย์เนี่ยต้องวัดหลายเรื่อง นะครับวัดทั้งพฤติกรรมวัดทั้งการทำงานวัดทั้งเรื่องการอยู่ร่วมกัน วัดทั้งความรู้อะไรพวกนี้วัดทั้งทักษะ เพราะการที่เด็กเขาทำคะแนนได้เต็มไม่ได้หมายว่าเขาเป็นเก่งเขาดีเขาอะไรไม่ได้ เด็กการทำงานเด็กเขาช่วยเหลือเพื่อน เด็กเหล่านั้นน่าจะอยู่ในสังคมได้
ในการแบ่งห้องเรียนตัวนี้เราไม่มีความรู้สึกว่าคนที่อยู่ห้องจิตเอื้อเฟื้อจะเก่งห้องจิตอาสาจะเก่งห้องที่อยู่จิตสาธารณะจะไม่เก่งเราไม่มีความคิดแบบนี้แล้วครับทุกคนมีความรู้ความสามารถที่เท่ากันแต่ความสามารถนั้นในแต่ละคนจะแตกต่างกันไปครับ คนหนึ่งอาจจะเก่งวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์อังกฤษ คนเราเก่งไม่เหมือนกันดังนั้นการที่เรามีห้องแบบนี้ก็ดีครับทำให้เราเรียนรู้ในความสามารถของตนเองครับ
การดึงชุมชนเข้ามีส่วนร่วมกับโรงเรียนวิธีง่ายที่สุดวิธีหนึ่งก็คือขอให้เราเนี่ยได้เข้าไปหาเขาได้ไปเล่าให้เขาฟังชาวบ้านเขามีอะไรเขาให้เราหมดอย่างเช่นผมกำลังสร้างบ้านให้นักเรียนอยู่เดี๋ยวนี้นะครับก็จะมีชาวบ้านนี่เข้ามาช่วยอย่างเช่นอาคารเรียนที่มันทรุดโทรม นะครับชาวบ้านเขาก็จะมาช่วยทาสีมาช่วยเปลี่ยนหลังคาเราซื้อวัสดุมานะครับแรงงานก็ฟรีก็เข้ามาทำวันสองวันก็เสร็จเขาจะเกณฑ์กันมานะ สมมติว่าหลังคาวันนี้เขาจะมา20คนเขามาช่วยกันทำถนนอย่างนี้เหมือนกันเราก็ซื้อปูนซื้ออะไรมาซื้อปูนซื้อทรายมาชาวบ้านเขาก็จะมาช่วยที่เขามาทำช่วยเราก็น่าจะเป็นผลที่เขาให้ความสำคัญ นะครับที่โรงเรียนก็ไม่ได้หยุดนิ่งก็พยายามทำอยู่ตลอดเขาก็อาจจะเห็นความสำคัญตรงนั้นตอนนี้ผมก็อยากจะถามลุงถามคุณน้านี่นะเขาว่าเรามันใกล้จะเสร็จหรือยังก็นอกจากมาอยู่ตรงนี้แล้วก็จะทำการเกษตรด้วยแล้วก็เราก็จะตอนเช้ามาก็ให้ไปโรงเรียนตอนเย็นมาก็มานอนทำกิจกรรมตรงนี้ ทีนี้สิ่งหนึ่งที่พวกเรามองก็คือเราไม่มองที่ตัวเงิน เรามองที่องค์ความรู้ที่มีอยู่ในชุมชนอย่างเช่นปราชญ์ชาวบ้านอย่างเช่นผู้นำชุมชนที่เขามีความรู้ในเรื่องชุมชนที่เขามีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องวัฒนธรรมประเพณีไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรที่เขามีอยู่ในตัวเขานั่นที่เขาจะมาสอนให้นะครับพวกฟ้อนพวกรำอะไรต่างๆ เราไปขอเขาเขาก็มาเลยนะครับอย่างเช่นป.1 ป.2 ป.3 นี่ปีที่แล้วนี่เขาจะมาช่วยเราเนี่ยทุกวันวันละ1คนป.1 ถึงป.3 มีเด็ก123คนปรากฏว่าผู้ปกครองมาคนละ1วันมันก็ครบเกือบปีการศึกษาพอดีเขาจะมาช่วยสอนเล่านิทาน มาสอนเรื่องกิริยามารยาทมาสอนเรื่องอะไรต่างๆที่เขามีอยู่เขาคนละประมาณ 20-30 นาทีแล้วเขากลับบ้าน
วันนี้คุณยายก็มาช่วยสอนเล่านิทานให้พวกเด็กๆประมาณ ประถมปีที่1ที่2พวกนี้นะเป็นนิทานในพื้นบ้าน เรื่องเทวดากับอะไรนะ ชายตัดฟืนนะคุณยายเล่าจบไปแล้วนิทานเรื่องนี้นะไอ้ นิทานเรื่องนี้นี่ชายที่ตัดฟืนเขาเป็นคนยังไง เป็นดียังไงเขาเป็นคนดียังไงเทวดาก็ซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์แล้วทำไมเรารู้ว่าเขาเป็นคนซื่อสัตย์เทวดางมอะไร ขวัญมาไม่ใช่ของ เขาเอาไหม ไม่เอาเด็กๆเขาก็ชอบเขาอยากให้เล่าให้ฟังตลอดเราเองก็มีความสุขที่มาเล่าให้เขาฟัง
ผลพลอยได้อีกอย่างหนึ่งที่เราได้จากชุมชนนะครับก็คือการสอดส่องดูแลลูกหลานเรา ที่อยู่ในชุมชนไม่ว่าจะเป็นลูกของเขาเองหรือลูกหลานคนอื่น เด็กมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะไม่ควรเขาก็จะมาช่วยในการอบรมสั่งสอนให้ก็คิดว่าได้แนวทางแก้ปัญหา ได้รับรู้ร่วมกันว่าในสังคมเราเนี่ยเราจะอยู่คนเดียวไม่ได้ต้องช่วยกันแก้ปัญหา ก็อยากจะทำโรงเรียนให้มันสะอาดสะอ้านและมีสภาพแวดล้อมที่น่าอยู่อยากจะให้สร้างบรรยากาศให้เหมือนบ้าน หลังที่สองของนักเรียนนะครับ ส่วนพื้นที่ทั้งหมดเราก็ให้นักเรียนแบ่งพื้นที่ให้นักเรียนทุกตารางนิ้วให้นักเรียนกับครูเป็นคนดูแลรักษาไม่ว่าจะรดน้ำต้นไม้ไม่ว่าทำความสะอาดไม่ว่าจะดูแลเรื่องห้องน้ำห้องส้วม เด็กเขาจะทำตลอดเขาจะทำตอนเช้ามาถึงเรียนปุ๊บเขาจะทำเลย เสร็จแล้วเขาก็จะเรียนหนังสือตอนเรียนหนังสือตอนพักเที่ยงเสร็จเขาทานข้าวเสร็จเขาจะมาทำอีกครั้งหนึ่ง ก่อนกลับบ้านเขาก็จะดูแลอีกครั้งหนึ่งเขาจะดูอยู่3ครั้งถ้าเป็นบ้านของเขาก็ต้องช่วยกันมาจากแนวคิดตรงนั้นนะครับเพราะตรงนี้มันไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งมันเป็นของทุกคนร่วมกันเพราะฉะนั้นบ้านของเราเราจะต้องทำเอง
พอเขารักโรงเรียนเราเหมือนกับที่เป็นบ้านของเขาเองเพราะนั้นเขาก็จะดูแลในส่วนต่างๆที่เขาได้รับมอบหมายนะคะถ้าเขาอยากจะให้สวยเขาก็จะทำยังไงเขาก็บางทีเขาก็ปรึกษากันเขาเลยรักโรงเรียนเลยทำให้เกิดว่าพอในจุดที่เขาทำแล้วก็สวย เขาก็เลยอยากมาโรงเรียนบ่อยๆอยากมาดูในความสำเร็จของเขา
เป้าหมายในการสร้างโรงเรียนแห่งนี้ให้เหมือนบ้านนะครับ เราต้องการปลูกฝังเรื่องจิตวิญญาณของนักเรียนให้เป็นคน รักท้องถิ่นตัวเอง นะครับรักบ้านเกิดของตัวเองแล้วก็ ถ้าเขาสามารถที่จะช่วยเหลือคนอื่นได้นะครับเมื่อเขามีโอกาสผมก็อยากจะเห็นตรงนั้นเพราะวันนี้เด็กที่มาเรียนกับเราส่วนใหญ่จะเป็นเด็กที่ขาดโอกาสเมื่อโรงเรียนให้โอกาสเขาเต็มที่ผมคิดว่าสักวันหนึ่งเขาคงคิดถึงคนที่ได้โอกาสกว่าเขา เพราะโรงเรียนเคยให้เขาผมคิดว่าวันหน้าเขาก็คงจะให้กับน้องๆ